สวัสดีผู้ชายสกีท่านนี้กับนัดดุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนฮะเรามีคู่หูคนเดิมที่อยู่ด้วยกันกับเรามาตั้งแต่วันแรกนะฮะนั่นก็คือคุณ
โยโย่
และนี่คือ OREO อะไรก็ไม่รู้
แต่ดูว่าน่ากินอ่ะ
นะฮะ ดูแล้วน่ากินฮะคุณนโยช่วยพรรณนาถึงความน่ากินของมันนิดนึงฮะให้ทุกคนได้ฟังกันเชิญฮะ
ค่ะ ข้างบนมันจะเป็นครีมว่าเป็นขนมปังก็ไม่รู้อะตรงเนี้ยค่ะ
เราว่าน่าจะเป็นครีมอะไรสักอย่าง
เนี่ยเป็นครีมหรือขนมปังก็ไม่รู้อะ
อืมน่าจะเป็นครีม
เออแล้วข้างล่างก็จะเป็น OREO แค่ได้ยินชื่อก็
รู้เลยว่าเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์ของโอริโอคือ่
ไม่ไหวแล้วอะ ใช
ช็อกโกแลตที่หวานขมนิดๆต้องกินกับนมนี่จะอร่อย
อืม อร่อยอะค่ะ
นะคือจริงๆแล้วขนมพวกนี้นดุดแนะนำเลยนะเอาไปให้เด็กๆทานได้นิดหน่อยแต่ว่าจะทำให้เด็กๆทานนมได้เยอะขึ้นเหมือนกินแก้หวานไปเลยอ่ะเอานมกินแก้หวานไปเลย
อืมค่ะ
นะฮะทำนะฮะ นี่ฮะความรู้สึกของเรานี่ฮะอันนี้น่าจะเป็น
ก็ตัวที่เปิด
อ่า
ได้
อ๋อมาเป็นแบบนี้ครับคุณโย
อืม
นะฮะของบ้านเราเนี่ยจะไม่ใช่ของนาบิสโก้นะฮะของเมืองนอกเป็นอย่างนั้นอ่ะคุณโยฮะลองช่วยแกะชิ้นนิดนึงฮะ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
คนละอันฮะ
ใกล้เวลา
ตอนนี้ทุกคนคงอยากรับประทานกันบ้างแล้วใช่ไหมฮะ โอ้ละเอียดเลยครับเพราะว่าน่าจะร้อนมานะฮะ นี่ฮะ ขนมแกะมา แกะมาหน้าตาอย่างเงี้ยของคุณโยหน้าตาดีกว่านี้ไหมฮะ
นี่นะคะ อืม
นี่ครับมันเหมือนคาราเมลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคุณโยไอ้ข้างบนเนี่ย
อืม
ลองกินดูลองกินดูมันเหมือนคาราเมลหรือเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยฮะ
แหละ
นะ กล่องนึงน่าจะมีแปดชิ้นนะฮะเห็นจากเลขแปดตรงนี้ นะฮะ
อืม
มันมันเหมือนคาราเมลเนาะใช่ปะ
เหมือนข้างบนจะเป็นคาราเมล
เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ แต่ที่ในรูปร่างหน้าตามันไม่ดีเท่าไหร่
แต่มันอร่อยมาก สมกับเป็น OREO
นะใครอยากลองชิมก็
อร่อย
ลองหาคิดดูนะฮะ หมดอายุปีสองพันยี่สิบเจ็ดจะบ้าเหรอหมดปีสองพันสิบห้า
สอง ค่ะ
วันนี้ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้า
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้า
อืมไปกำลังนะหมดปีสองพันยี่สิบเจ็ดเก็บไว้ตอนซอมบี้บุกประเทศเถอะ นะ นะฮะ อันนี้นะดุดเดานะว่าน่าจะประมาณชิ้นละสามสิบสี่แคลอรี่
ค่ะ
เดาว่าน่าจะใช้คำว่าน่าจะอ่านไม่ออก จริงๆตรงนี้อ่านยากมากนะนดุดเคยไปให้ครูญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขาเป็นวัยรุ่นหน่อย
อืม
เขาบอกว่าการอ่านขนมเนี่ยมันยากมากเลยนะพี่ข้างหลังเนี่ยถ้าไม่ใช่คนญี่ปุ่นแท้ๆนี่อ่านกันแบบยากมาก
อ่า อืม
นะฮะอ่ะงั้นก็ใครรู้อะไรก็แปลให้หน่อยแล้วกันเนี่ยซูมไปเลยใครรู้แปลให้หน่อยเป็นความรู้ด้วยและนี่คือ
ค่ะ
OREO อะไรก็ไม่รู้ อร่อยมาก
ค่ะอร่อยมาก
นะถือว่าใช้ได้แต่ว่ายังไม่ขนาดว้าวนะไม่ถึงกับแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวคลิปหน้าฮะจะเป็นคิทแคทอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่เขาบอกว่าต้องขึ้นไปกินที่ภูเขาไฟฟูจิ
อืม ใช่เท่านั้นด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะและนี่คือ StepGeekกินมั่วตอนที่สามแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งหน้าตอนที่สี่เจอกันฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ